สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาคนเก่าคนเดิมค่ะ คุณผู้ชมจะนำแนวทางลาวพัฒนาค่ะ รวมเซียน อาจารย์ต้อยลมโชค มาดามคำนวณ พี่ฝนนครพนม แล้วก็ปู่โคราช แล้วก็หมอตีปากน้ำ แล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ส่วนของเซียนกุดจับแล้วก็เซียนอุดรนะคะ จินตนายังบ่ได้เขียนค่ะ อ่า เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านนะคะ จินตนาก็จะเขียนเนาะ จังจังคอยจะเอาลงที่หลังอีกเป็นเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมด้วยความจำเป็นค่ะ เนาะเฮ็ดจั่งใดได้ค่ะ มื้อนี้วันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ จินตนากะ อยากให้คุณผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นกันคือเก่าอะค่ะ คุณผู้ชมพอดีบ่สบายเนาะค่ะก็เลยมีความจำเป็นจักหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ต้องลงคือเก่าค่ะ ลงแนวทางเป็นลาวพัฒนารวมเซียน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งค่ะ ที่ชมแนวทางนะคะไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่า รัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะก็ เหมือนเหมือนกันค่ะ ให้ ใช้วิจารณญาณนำกันนะคะคุณผู้ชมคือกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ ของวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ คุณผู้ชมเบิ่งแล้วขอให้ม่วนให้เพลินเด้อค่ะ เบิ่งแล้วขอให้ปัง ขอให้รวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณทุกอาจารย์ทุกเซียนที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดู ช่องจินตนา Channel ในวันนี้และวันข้างหน้านะคะ คุณผู้ชมขอให้ปังทุกท่านค่ะ ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยค่ะ อาจารย์ต้อยรวมโชควันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อาจารย์ต้อยให้มาเด่นสามกับสี่ค่ะ วิ่งลูดสามกับสี่บนล่าง ค่ะ จับคู่ให้สี่สี่ หกสี่ เจ็ดสี่ เก้าสี่ ห้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม ตัววงกลมคือตัวเน้นค่ะ คุณผู้ชม ตัววินคือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ ตัววินของอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ จินตนาบ่สะดวกนะคะ คุณผู้ชมขออภัยหลายๆค่ะ ลายมืออาจจะเห็นบ่ชัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นของมาดามคำนวณค่ะ เขียนไม่มีสถานที่ค่ะคุณผู้ชมก็เลยเขียนแบบนี้ค่ะ ค่ะมาดามคำนวณให้มาวันนี้ค่ะวิ่งรูดสี่กับห้าค่ะ จับคู่ให้สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สี่ค่ะแล้วก็ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าห้า จับคู่ให้สามตัวสี่หางเน้นสองหางสี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า สี่ห้าศูนย์แล้วก็สี่สี่ห้าเน้นสองหางค่ะคุณผู้ชมวงกลมคือตัวเน้นค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ค่ะเป็นของปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชให้มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชให้วิ่ง สี่กับเก้าค่ะจับคู่ให้เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสอง เก้าสาม ศูนย์สาม หนึ่งสาม เก้าสี่ ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ค่ะ จินตนาบ่ได้เอาไอ้ตัวอย่างของงวดที่แล้วมานำค่ะคุณผู้ชม ค่ะ กระกระดาษก็ขอเพิ่นมาเขียนค่ะคุณผู้ชมขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะคันเห็นว่าชัดซูมเอาค่ะคุณผู้ชม นะคะแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้ลาวพัฒนามาวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ คือรูดสามกับห้าค่ะ จับคู่ให้สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สามสอง สี่สอง ห้าสองค่ะลาวพัฒนาวันนี้วันที่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับปูศูนย์เจ็ดนะคะขอให้ปังค่ะ ค่ะแล้วก็ หมอตีปากน้ำค่ะหมอตีปากน้ำให้มา วิ่งรูดหนึ่งกับสองค่ะของหมอตีค่ะ หนึ่งกับสองแล้วก็จับคู่ให้หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสี่ สองสี่ หนึ่งหก สองหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งเก้า สองเก้าค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ระวังเก้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะอ่าแล้วก็ อ่าแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชมมันไม่สะดวกขออภัยหลายๆค่ะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ไปซูมเอาค่ะ เนาะมันมันจำเป็นนะคะคุณผู้ชม ค่ะแล้วก็เป็นลาวพัฒนาค่ะ ของพี่ฝนนครพนมค่ะคุณผู้ชม พี่ฝนนครพนมค่ะ อ่า ลาวพัฒนาวันที่สิบสองวันนี้ค่ะ พี่ฝนให้มาแปดกับเก้าค่ะ จับคู่ให้แปดสอง แปดสี่ แปดศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าศูนย์ แปดแปดและเก้าเก้าค่ะคุณผู้ชมขอให้มานขอให้ปังทุกท่านเด้อค่ะคุณผู้ชมจิตนาเลี่ยงที่ละคูบไดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าขากล่องกับบ่มีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอามือนี่เอามันแล้วก็กระดาษเขียนนะคะคุณผู้ชมมันไม่ชัดเจนนะคะขอโทษขออภัยหลายๆค่ะแล้วก็ขอให้ปังๆเด้อค่ะเข้ามาชมเข้ามาติดตามช่องจินตนา Channel ขอให้ปังทุกท่านสวัสดีค่ะ